สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนอีกครั้งหนึ่งครับผม มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่ากับพ่อใหญ่อุบลคนบ้านๆ ครับผม มาพ้อกันมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในสวนอีกมื้อหนึ่งครับผม มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศในสวนหลังบ้านของพ่ออุบลกันครับผม มาเบิ่งผักที่ปลูกไว้ มาเบิ่งผักขึ้นฉ่ายผมเนี่ยครับพี่น้อง กำลังงามเลย จะไปเฮ็ดหยังครับพี่น้องผม เบิ่งแหน่ ปลูกไว้ก็บ่กิน เต็มแปลงเลยครับผม นี่เป็นผักขึ้นฉ่ายครับผม กำลังงาม เบิ่งแหน่พี่น้อง งามนะครับผม ปลูกไว้บ่กินเด้ครับพี่น้อง แต่มักปลูกนะครับผม อันนี้เป็นขึ้นฉ่าย ไปทางพุ้นก็เป็นโหระพา พี่น้องเบิ่งทางพี้ มาทางพี้ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นโหระพาที่ผมปลูกใส่กล่องโฟมไว้ ทางพุ้นก็เป็นขึ้นฉ่ายเด้ครับพี่น้อง ผมเอาอันนั้นมาปลูก ผมเอาอันฮากเพิ่นนะครับ เหง้าเพิ่นที่เฮาอันซื้อเพิ่นมากินทีแรกนะครับ ผมซื้อมากินนะครับ กินไปแล้วผมก็เอาอันฮากมันนะครับ ผมมาปลูกใส่กล่องโฟม นี่ครับ ก็ติดได้กินได้ครับผมนะ มึงเนี่ย งามครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปทางพุ้นครับผม มีหยังแหน่ในสวนพ่ออุบลมื้อนี้ครับผม ไปกันครับผม มาทางด้านนี้กันครับพี่น้อง มาเบิ่งทางด้านนี้ ทางด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศครับผม มะเขือเทศก็กำลังออกดอกครับพี่น้อง ปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับผม อยู่สวนหลังบ้าน เขือเทศแหน่ พริกแหน่ครับผม มะเขือแหน่นะครับ ปลูกไว้ ไปทางพุ้นก็เป็นพริกครับพี่น้อง ที่พาพี่น้องไปเบิ่ง นี่เขือเทศผมกำลังออกดอกออกหน่วยเล่น จะได้ผลเลยครับพี่น้อง นี่ปลูกไว้นะครับ อยู่ในสวนหลังบ้าน วันนี้บรรยากาศก็ดีดีครับผม อากาศบ่ทันร้อนนะครับผม อย่างพริกอย่างปลูกใส่กล่องโฟมไว้ก็หลายเลยครับพี่น้อง กำลังออก กำลังติดก็มีพุ้นทางพุ้นนะครับ ทางพุ้นก็มี นี่พริกผมปลูกใส่ดินแหน่ ใส่กระถางแหน่ ใส่สอบปุ๋ยแหน่ครับผม ปลูกไว้ นี่พาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ้นครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นกันครับ ไปกันครับผม มาเบิ่งทางด้านนี้ครับพี่น้อง บัดนี้ ทางด้านนี้จะเป็นพริกครับผม พริกนี่ผมปลูกไว้ ปลูกใส่กระถางแหน่ ใส่กล่องโฟมแหน่ครับพี่น้อง กำลังงามครับผม นี่เริ่มออกดอกเลยครับผม นี่เริ่มออกดอกจะติดหน่วยแล้วครับผม นี่อันนี้ก็ออกหน่วยแล้วนะครับผม ส่วนทางพี้ผมปลูกใส่กระถางแหน่นะครับ อย่างเช่นคุถังแตกๆ จังซี่ครับพี่น้อง เอามาเฮ็ดให้มีประโยชน์ครับผม นี่ปลูกไว้สำหรับผู้เนี่ยพี่น้องผู้ที่บ่มีพื้นที่นะครับผม อยู่ที่แคบๆ นะครับผม เราสามารถปลูกไว้จังซี่นะครับ ได้กินโดนเลยครับพี่น้อง พริกเพราะว่าเพิ่นเป็นไอ้ประเภทอายุยืนเลยครับพี่น้อง พริกนี่เราปลูกไว้อย่างต้นหนึ่งสิ ถ้าเรารักษาดีๆ กินได้เป็นปีเลยครับพี่น้อง พริกนี่เป็นประเภทที่ว่าอายุยืนมากครับผม ไปทางพุ้นผมปลูกใส่กระสอบปุ๋ยครับพี่น้อง นี่เริ่มออกหน่วยเลยครับผม เก็บกินได้ ผมเก็บหลายเทื่อเลยครับผม นี่มาทางพี้นะครับผม เนี่ย จังซี่ผมปลูกใส่กล่องปลูกใส่กระสอบปุ๋ยไว้ครับพี่น้อง นี่ออกหน่วยแล้วครับผม เป็นผัก อันนี้ก็เป็นผักสะระแหน่ครับผม ปลูกใส่กล่องโฟมไว้นะครับ งามนี่ครับผมเนี่ย กำลังงาม เป็นผักในครัวเรือนเฮาครับพี่น้อง เป็นของกินในครัวเรือนเฮา เฮ็ดกับข้าวกับปลาครับผม มะเขือ สะระแหน่นะครับผม อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับพี่น้อง ผสมผสานกันไว้ งามแน่บ่งามแน่นะครับผม ก็เป็นของธรรมดาครับผม ต้นใดงามก็เอา ต้นใดบ่งามก็แล้วแต่เพิ่นสิไปแหล้วครับพี่น้อง เฮาปลูกไว้ เฮาปลูกไว้หม่องใดบ้าง เฮาก็ปักลงครับพี่น้อง ตามดินบ้างอิหยังบ้างครับผม เป็นบักเขือเทศ บักเขือเปราะ พริก ผักต่างๆครับพี่น้องผม กะเพราโหระพาครับผม ปลูกไว้นะครับ ในฮั้วในสวน พอได้เก็บกินในครัวเรือนครับผม ประหยัดค่าใช้จ่ายไป ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง เฮาเฮ็ดอยู่แบบนี้นะครับ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับครอบครัวนะครับผม อยู่กับสิ่งที่เฮาฮักนะครับ อยู่กับวิถีแบบบ้านๆครับพี่น้อง เป็นความสุข บ่ได้หรูหราครับพี่น้อง เฮาอยู่แบบง่ายๆ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับครอบครัวครับผม อยู่กับฮั้วกับสวนจั่งซี้ มันก็เป็นความสุขตามภาษาผู้เฒ่านะครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในฮั้วในสวนหลังบ้านครับผม มื้อนี้เบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในสวน นี่ละ ชีวิตพ่ออุบลก็อยู่แบบนี้แหละครับพี่น้องผม แต่ละมื้อแต่ละวันครับผม บางเทื่อก็ลงไปพุ้นแล้วครับพี่น้อง บ่อปลา มื้อนี้เลยพามาเบิ่งสวนหลังบ้านครับผม พุ้นไปเบิ่งทางพุ้นครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องทุกคน จะเป็นสวนกล้วยครับพี่น้อง กล้วยนี่ผมปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่กำลังแตกใบถอดยอดแตกใบครับผมเนี่ย ก็สวนบ่ใหญ่เลยครับพี่น้อง อยู่นี่ผมเฮ็ดเป็นจุดอีกจุดหนึ่งครับผม แต่ว่าพื้นที่มันก็หลายดอก ผมแบ่งเป็นจุดๆๆไปครับผม นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในฮั้วในสวนครับ วันนี้พามาเที่ยวในฮั้วในสวนครับผม เอาคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้นะครับพี่น้องผม ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปให้ครับผม พ้อกันใหม่ช่วงหน้าครับผม สำหรับช่วงนี้โชคดีสุขทุกคนครับผม สวัสดีครับ